สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่จุดที่ซื้อบัตรนะครับก็ก่อนที่จะเข้าไปต้องซื้อบัตรคนไทย 40 ชาวต่างชาติก็ 100 บาทนะครับอยู่จุดนี้ไปที่น้ำตก นะครับก็300 เมตรนะครับน้ำตกชื่อมณฑาธารนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับผมทุกคนครับจุดนี้เป็นจุดที่ ลานกางเต็นท์นะครับทุกคนฮะก็จะมีที่พักให้นะครับเนี่ยฮะ ลานกางเต็นท์ก็มีนะครับทุกคนฮะ นี่ฮะ ทางนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะฮะ ซึ่ง เราไม่สามารถเอารถ ไปข้างในได้นะครับทุกคนฮะก็ เจ้าหน้าที่ก็จะให้จอดอยู่ตรงนี้นะฮะที่จอดรถตรงนี้นะฮะ ครับทุกคนครับตอนนี้ผมจะพาทุกคนเข้าไปชม บรรยากาศน้ำตกข้างในกันแล้วนะครับทุกคนฮะ ก็จะเดินเข้ามา100 เมตรนะฮะทุกคนนะ สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่น้ำตกมณฑาธารเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศที่น้ำตกกันเลยนะครับ ก็ คนไทยนะครับก็จะซื้อบัตรที่ทาง ซื้อบัตรอยู่ ข้างหน้านะครับประตูเข้านะครับ คนไทยก็คนละ40 บาทนะครับ ก็ชาวต่างชาติคนละ100 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศน้ำตกว่าสวยแค่ไหนไปดูกันเลยนะครับ ครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ เดินเข้าไปแล้วนะครับทุกคนนะน้ำตกก็ อยู่ตรงนี้เองนะครับก็จะมีเจ้าที่ด้วยนะครับทุกคนนะ ครับผมทุกคนครับตอนนี้ก็ผมก็ มาถึงที่น้ำตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ที่จอดรถนะฮะ ก็เดินเข้าไปอีก100 กว่าเมตรเสร็จๆนะครับทุกคนไม่ไกลนะครับ ก็จะมีชาวต่างชาตินะฮะ ก็ มาเดินมาชมมาเก็บบรรยากาศกันนะทุกคนนะฮะ สวยมากครับทุกคนนะฮะ ตอนนี้ก็ อากาศก็เย็นๆนะฮะทุกคนนะ ว้าวเห็นแล้วครับเห็นน้ำตกนะฮะทุกคนนะเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับน้ำตกฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศใกล้ๆนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศเลยนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่น้ำตกมณฑาธารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ทางขึ้นดอยสุเทพนะครับ เป็นจุดที่สวย ยังไงก็ฝาก ใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่หรืออยู่เชียงใหม่นะครับ ฝาก มาชมเก็บบรรยากาศสวยๆด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ